ส่วนที่จังหวัดยะลานะครับคุณผู้ชมทางด้านของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาก็ได้มีการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่นายจ้างและก็สถานประกอบการเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมครับ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาครับได้จัดโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่นายจ้างสถานประกอบการเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมสองฉบับก็คือพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และพระราชบัญญัติเงินทดแทนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องโดยมีวิทยากรจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาครับได้ให้ความรู้งานทะเบียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-service และการชำระเงินสมทบผ่าน e-payment ความรู้กฎหมายของกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนตลอดจนเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างผู้ประกันตนจะได้รับจากกองทุนประกันสังคมและเงินกองทุนทดแทนซึ่งโครงการดังกล่าวก็จัดขึ้นในวันที่ สี่ ห้า เจ็ด และ แปด มีนาคมนี้ครับที่ห้องประชุมวังแก้วโรงแรมยะลาแกรนด์พาเลสจังหวัดยะลาซึ่งจัดทั้งหมด สี่ รุ่นครับรุ่นละ สี่สิบ คนจำนวน หกสิบ คน ขอไปครับจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คนซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นรุ่นที่หนึ่งมีนายจ้างและสถานประกอบการเข้าร่วม สี่สิบ คนครับ
ด้านนายบันเทิงหมวดจันทร์ประกันสังคมจังหวัดยะลาค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลา มีนายจ้างสถานประกอบการในความรับผิดชอบทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า แห่ง ผู้ประกันตนตามมาตรา สาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จำนวน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน ขณะเดียวกันสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มช่องทางให้กับนายจ้างผู้ประกันตนสามารถใช้บริการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment การจ่ายประโยชน์ทดแทนผ่านธนาคารรวมทั้งการยกเลิกการเรียกสำเนาเอกสารตามนโยบายของรัฐบาลด้านการปฏิรูปประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนภายใต้ระบบ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่กำหนดให้มีการกระจายอำนาจเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณะอย่างรวดเร็วประหยัดและสะดวกโดยการยกระดับการให้บริการแก่ประชาชนค่ะ